ชิบหายแล้วพี่ปูน
รถสื่อนะครับ
เบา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 
สวัสดีครับทุกท่านครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับ คุณพี่วินด้านในสวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับพรรคก้าวไกลขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ เราจะแห่กันไปทั้งวันเลยนะครับ อากาศดีๆนะครับลมแดดขอบคุณครับ
บอกว่าเป็นประชาธิปไตย กติกากฎหมายต่างๆก็เขียนมาเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับตนเองในการเข้าสู่อำนาจ เป็นมาแล้ว
เขตนะครับทุกกำลังใจนะครับ
กาเบอร์ห้านะครับ
ขอฝากพรรคก้าวไกลนะครับส่งคนรุ่นใหม่เข้าสภานะครับเพื่อเปลี่ยนแปลงนะครับการทำงานข้างหน้าพิธานะครับ
ที่จะไปเลือกพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีเข้าไปอีกหนึ่งเสียงที่จะไปร่วมผลักดันนโยบายของพรรคก้าวไกลให้สำเร็จไม่ว่าจะเป็นการ ผลักดันพรบสุราก้าวหน้าพรบสมรสเท่าเทียมยกเลิกการเกณฑ์ทหาร เรื่องเหล่านี้พรรคก้าวไกลอย่าเข้าไป
ที่อยู่ตอนนี้ในตึกนะครับโรงเรียนสอนดัดผมปุกกี้นวดเพื่อสุขภาพครับพรรคก้าวไกลมาเยี่ยมครับพรรคก้าวไกลมาเชิญชวนทุกคนไปเลือกตั้งกันครับวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้ก้าวไกลสำหรับก้าวไกลประเทศไทยไม่เหมือนเดิมส่งคุณบูมประเมศเบอร์ห้าเบอร์ห้าเบอร์ห้านะครับก้าวไกลเบอร์ห้าครับเขตนี้ไลน์ของทั้งโรบินฮูดทั้งแกร็บแล้วก็ไลน์แมนด้วยครับฟู้ดแพนด้าด้วยนะครับ ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เคารพรักครับพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลครับหัวหน้าพรรคก้าวไกลวันนี้มากับตัวแทนของผมในเขตนี้นะครับคุณบูมปรเมศนะครับเป็นตัวแทนของพรรคก้าวไกลในการสู้ศึก
เย็นนี้เจอกัน
อ๋อพรุ่งนี้บางนา วันนี้ไม่ใช่เหรอ
วันนี้ไงเย็นนี้เย็นนี้
ไลน์ของทั้งโรบินฮูดทั้งแกร็บแล้วก็ไลน์แมนด้วยครับฟู้ดแพนด้าด้วยนะครับ ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เคารพรักครับพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลครับหัวหน้าพรรคก้าวไกลวันนี้มากับตัวแทนของผมในเขตนี้นะครับคุณบูมปรเมศนะครับเป็นตัวแทนของพรรคก้าวไกลในการสู้ศึกเลือกตั้ง